ทีนี้การการการลอกเลียนพิมพ์เนี่ย
สวัสดีค่ะ
แต่เขาไม่เข้าใจถึงการหลักโลหะวิทยา
สวัสดีครับ
เขาไม่เข้าใจหลักโลหะวิทยา เขาก็ปั๊มมั่ว
เขาบอกว่าไม่มีพวง เอส บี ไม่มี พอไม่มีปั๊บเขาเขาไม่เชิงพูดว่าเก๊เขาบอกว่าไม่มี เอส บี เขาไม่พูดว่าเก๊หรือแท้ผมก็งงเขาอะ
ไม่เก๊หรอกครับ เนี่ยมวลสารเป็นโค้ดโค้ดเขาเลยอ่ะ
อืม
สี่สองหกศูนย์มาตรฐาน
โอ้ยคุณวิสูตรแล้วคุณจะหากินได้ไงเนี่ยตายเลยคุณทำเขาสับสน
คือ ไม่แกไม่
ตายแล้ว
แกแกไม่พิจารณา
ไม่หาสถิติเลย ตายแล้วนี่ผมก็ว่าเอ๊ะ อาจารย์ครับสอนผมยังไม่ยากมากนะ
ให้ดู พระให้ปูก่อนว่าปูรีบ
ไม่เก๊ครับนี่มาตรฐานโลหะ
มาตรฐานเลยนะ ไม่ผมว่าเก็บไว้ใช้อเมริกัน
พอเผื่อมีลูกค้าไปรอ ก็จะให้ให้ดูพระ
ทำไมเป็นแบบนี้คุณวิสุทธ์
ไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียส
ว่า
ไม่งั้นเขาเขาเขาไม่กล้า
ไม่แต่เขาพูดนะว่ามันไม่มี เอส บี แล้วทำให้เราใจเสียแล้วนะ
ได้ไปได้ แต่มันยังได้แค่สามปี
เขาพูดกับเราจริงๆนะแล้วพอขึ้นมาเราก็แกว่งแล้วนะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ้าวสารสำคัญหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เขามาบอกว่ามันคือพลวงไอ้เราก็ยิ่งงงใหญ่ไอ้พลวงนี่คืออะไร
นี่คือมาตรฐาน
อืม
นี่คือมาตรฐาน
แล้วทำไมเพื่อนเขาตรวจ
สวย